ก็สวัสดีนะนะ ที่มีใจชื่นชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้ออกหมายครับเป็นวันอาทิตย์นะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับมาตก คลองแถวคลองประเวศนะครับพักหลังก็ไม่ค่อยได้มานะครับก็วันนี้มาเช็คหมายดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับก็ คอยติดตามกันครับผม ไปแล้วครับนะนะลุยกันครับ สามคันครับวันนี้ ครับ แต้มแรกครับนะนะ ปลาตะเพียนนะครับ ตัวเล็กนะครับผม เอาไว้ก่อนนะครับ ตัวแรกแหกหมานครับ ตัวที่สองครับนะนะ ตัวที่สามครับนะนะ มาอีกหนึ่งแต้มครับ ตะเพียน ไปครับนะนะสรุปผลงานของวันนี้กัน มาลองหมายใหม่นะครับแล้วก็เอาเหยื่อชุดใหม่มาลองด้วยนะครับ หัวกล้วยนะครับผมเป็นเหยื่อชุดกล้วยหมักนะครับ ไปดูผลงานกันครับ ก็พอมีแต้มนะครับ ปลาไม่ค่อยจะเท่าไหร่ครับวันนี้เหมือนกับ เมื่อคืนมีฝนตกด้วยนะครับ แล้วเขาเปิดประตูน้ำนะครับเปิดประตูระบายน้ำ ปลามันยังตื่นๆอยู่นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าแก้มือใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ